These paths the hybrids cut through the fields might wreck the environment,
นี่แหละที่ พวกไฮบริดแม่งอยู่ที่นี่
but they sure make great roads.
แล้วถนนที่ นี่แม่งก็แปลกๆแล้ว
Not to mention they lead right where we need to go.
นายคิดยัง ไงล่ะเอเลี่ยน ของนายมันจะทำอะไรได้บ้าง ไหม
I guess we just drive right up to the weather array and start kicking alien butt.
ฉันจะขับไป เรื่อยๆแล้วก็ดู นะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วจะได้เตะตูดเอเลี่ยนพวก
Looks like the butt kicking might start before we get
ดูนั่นดิ นายได้เตะตูดพวกมันแน่นอน เย้ย
Maybe we can throw them off if we split up.
บางทีเธออาจจะพูดถูกบางอย่างนะ
You guys head down the road and see if you can find another way through to the array.
พวกนาย ขับตามไป ทางถนนแล้วก็หา ไอ้จุดนั้น
I'll take care of these guys and continue on foot.
ส่วนฉัน จะจัดการแถวนี้ให้
Well, this is a team, and I vote we stick together.
แล้ว ยังไงต่อละเป็น มาเตะตูดเสร็จแล้วไงต่อ
2 to 1. Overruled.
แล้วไงต่อ ก็เดี๋ยวก็รู้
Wait just a minute.
อะไรของเธอเกิน
Yeah, kinda stinks when you're on the losing end of that, huh?
ใช่ไปเลย เดี๋ยวจะเล่นในพวกขี้แพ้นี่เอง มาเลย ฮิวมังกะโซ โอ้ย เออ โอ้ โอ้โห อย่ามายุ่งกับฉันเจ้าฉันคือฮิวมังกะโซ เออโอ้ยแป๊บหนึ่งลุกยากหน่อย ไอออกไปเอาไม่ออกเลย คือล่างก่อนตัวใหญ่เกินไป อ้าวจมดินไปเลย ไม่มีอะไรเหรอโอ้โหเดินชิลมากเลย อุ๊ย
And I thought you were ugly as wild mud.
ไอ
Those
เอเลี่ยน ตีนเอเลี่ยนแม่ง ทำอะไรกันสักอย่างกับไวมัดพวกเผ่าพันธุ์ไวมัด เออ โดน เออเออ ไอ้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 โอ้ยไอ้โอ้ยอย่าเกะกะ เออเงยนะ เฮ้ยโธ่ทิ้งดิ่ง โชคสแลมเออโอ้แบบมึงอะ เออเออ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้า เย้ย มาดิวะ มาดิเฮ้ยหลบ มาดิวะมาดิวะเฮ้ยหลบโอ้ย ไม่เป็นละไอ้เบน เออจะ เจ็ดเรย์ สุดท้ายจะเล่นหน่อย เออ เตะออกพาไปโอเค เฮ้ยนึกว่าไม่มาซะแล้ว
May the best violent alien win.
เฮ้ยจะไปวิว เฮ้ยจะไปวิว อาจารย์ไอ้ เฮ้ยจะ โอ้ย เจอหน่อยเหมือนกันนะไปจะวิวจะก็ยิงได้เหมือนกันนะเพื่อน อาจจะไปวิวหุ้ยหลบอาจจะไปวิวอาจจะไปวิวอาจารย์ อาจจะไปวิวอาจารย์ หมด เรียบร้อย ไหนอีกไหนอีกเอ้ยไม่มีเหรอวะ ถามจริงก็เงียบเกิน สักหน่อยก็ไม่มี คงไม่มีจริงอะ อ๋อพังประตูครับ
Humungosaur!
ฮิวบัง
Tall, tan,
กาแฟ
looks like a lizard. Sound like anybody you know?
โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย ทิ้งดึง
The bigger I am, the harder.
เอาหุ่นชิมทุบแม่งเลย นี่คือท่าของฉันล่ะ อะ ทุบแม่งเลยว่ะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยขอเลือดไปหน่อยดิ โอ้ย ทุบคือเสยหน้า โชกสแลม ทุบแม่งเลยเกะกะ อย่าอยู่อย่าเจอ หลบไป อย่าสิพ่นน้ำลายออกมามันไม่สนุกนะน้องโอ้ย ทุบแม่งเลย อ้าฮ่าฮ่า เอาทิ้งหมดก็เตะไปก่อนแล้วกัน ร้อย แล้วกูแปลงร่างไปชูมังกรต่อมาไปเนี่ย
And in charge!
อะไรก็แปลงร่างละ เดินช้ามากเลยอยู่มังกรต่อ โอ้โหแต่แรกมาได้กับท่าที่แบบหนักหน่วงนะผมว่า ไปไม่ได้เลยเนี่ยไอเราก็เลยก็ไปได้ <laughs> ถูก โอเคไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ เย้ย ฮึบหลบเจอสวมไฟ
See you later.
โอ้ย ปูดอ้าว โอ้ย ไหนดูสิแกจะเอาโอ้ย
Go ahead.
ฮึบหลบ
Day.
โอนแล้วก็เผาไปโอ้โห
You are in so much trouble.
ไหนลองหน่อยดิไม่ได้ลองเลยทนไม่ได้โอ้โห โอ้โหอุ้ยหลบ อุ๊บหลบ อุ๊บหลบอุ้ยเกือบ แอเจอ นี่หน่อย อ้าว แจ๋ว โอเค ไหนเดี๋ยวลองท่าหิมะกต่อดิ
You're in big trouble.
อะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> โอเค ในเมื่อเราไม่มีทางไปเราก็ต้องสร้างทางไปให้กับตัวเองครับ พังแม่งเลย เรียบร้อยมีทางไปแล้ว ฮึบฮึบ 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 ต้องมีน้ำหนักตัวที่เยอะมากเลยแล้วถึงจะกระโดด ไปอย่างนี้ได้แล้วก็พละกำลังตัวเองก็ต้องเยอะมากเลยนะ เอ้ยไม่พังให้กูวะ เอ้าแล้วไปไงอะ ไปไงอะ เอ้ยมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างหลังอะผมอยากเก็บมากเลยอะ อะไรสักอย่างสีฟ้าออมทิกสีฟ้า อุ้ย
Fire!
ทำงี้ได้อยู่ โอ้ อุ้ย
Looks like
ไอพวกไฮบริดมันไปยึดร่างผมพวก เผ่าพันธุ์ฮิตบาร์เลยเนี่ย โอ้ยงี้ก็ สู้ยากหน่อยดิสู้ใช้ไฟสู้ไม่ได้แล้ว โอ้ยถ้าใช้ไฟสู้ไม่ได้ก็ต้องดับแม่งด้วยน้ำแข็งแล้วเหรอล่ะ โอ้ หาย ฮึบโอ้โห เหมือนต้องเป็นลมหายใจโอ้ย ฮึบ เจอวับ เข้าไปกาวงทิ่มแม่งเลย โอ้โหเฮ้ย โอ้ย ไม่สามารถแช่แข็งได้ด้วยโอ้โหแต่สโลว์มันได้อยู่ ปูดโอเค Spider Monkey ขึ้นไปสินะ ไม่ใช่ปัญหา
I am gonna go ape on you.
ฮึบโดดขึ้นไปโอเค อู้อู้โอ้ย เหวี่ยงแม่งเลย
Nobody makes a monkey out of me.
มานี่มานี่มานี่ เหวี่ยง อยากลงเหวี่ยงกันใช่ไหม กัน โอ้โหติดไฟ ฮึบเจ้าฮู้ ล่วง เอ้ยไอ้ชือเกือบ หวด ล่วงเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวก่อนจะใช้ทวารไฟเยอร์ Spider Monkey มันขึ้นทางนี้ได้ขึ้นไปทำอะไร ดูดิ ไต่ไป ตามทางแต่ทางบอกให้ไปทางนู้นแต่ทางนี้น่าจะมีของ ฮึบฮึบฮึบ โอ้นี่ไง แจ๋ว ลองเผาดิเผื่อจะมีของดี มีอะไรซ่อนอยู่ไหม มีอะไรอีกไหม ต้องมีอะไรซ่อนสักอย่างแหละ หรือว่าผมคิดเอง โอเคกูคิดไปเองทั้งนั้นแหละ อ้าวกระโดดถึงด้วยแล้ว นึกว่าโดดไปถึง ลง เรียบร้อย ไอ้ยานี่ รู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องพูดเควิน
Smell of success.
เผาให้หมด ไฟกองโตโต้ โอเค เก็บเลือดเก็บทุกอย่างต่อให้มันจะไม่สำคัญหรืออะไรก็แล้วแต่ โอ๊ย ชิบหายแล้วกูโอ๊ย จับไปให้ก่อน โอ๊ย
Keep trying. I almost felt that one.
กันไม่ได้อะเนี่ยเพิ่งรู้ หลับไป ไว้ แต่จะไอใช้พืชได้ โอ้โหหลบก่อน เติมพลัง ขึ้นไป ต่อยเอ้ยทำลายมันด้วยไฟไม่ได้ดีกว่าลืม
Jeez, cut it out!
เดี๋ยวอย่าพึ่งเกะกะโอ้ย ไอหมานี่ก็ลอยได้เหมือนกันนะ เจอเสย ยังไม่ได้ลองท่าหิมะกระต่อดีกว่า เดี๋ยวล่างก่อน ชึบโดดไปชึบกิ่งไปโดดที่อะไรวะกิ่ง แต่ลองท่าแล้วไอ้หนู
Shoulders above the rest.
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ตบ โอ้โอ้โอ้หิมะกระทอกูไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เคลียร์ก่อน เสยขึ้น ตบ ตบวงกว้าง เสยขึ้น เสยขึ้น ตบเอาชิบหายแล้วว้าว เจอหน่อยก็ได้เจอโอ้โหโอ้โหโอ้ เจอนี่หน่อยไปไง เรียบร้อย อุ้ยเชี่ย ทิ่มหนาเฮ้ย โอ้ย หลบก่อน หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยโอ้โหจังหวะนี้ ทิ่มหน้าแม่งเลย โอ้ย ทิ่มหน้าแม่งเลยโอ้ย โอ้โหชิบหายโอ้ยกันไม่ได้ดีกว่าเบนลืม เกือบไม่รอด
A gas!
เอาไว้ไปเป็นตอตะโกไปเลยแล้วเก็บเก็บเก็บ อย่าลืมเราที่ต้องมาเดินเก็บเก็บ เก็บ <laughs> แล้วคืนล่างเก็บเพื่ออะไร เก็บแล้วก็คืนล่าง นี้
Spider monkey!
ไปได้มังกี้ขึ้นได้โอเค
We're in a hurry, so usually I'd say don't monkey around, but in this case...
Spider Monkey ปีนไป ตามทาง จูดขึ้นมา เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปก่อน บินไปถึง อะ ไม่เอา ไม่ได้ไปทางนั้นนักหน่อย
We're in a hurry, so usually I'd say don't monkey around, but in this case...
รู้ แล้วเควินรู้แล้ว ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดรู้แล้วเควินรู้แล้ว ขึ้นมา โอเค เอาไอ้เหี้ยตรงเนี้ย เมื่อไหร่กูได้ขึ้นไปได้เนี่ย
Come into my parlor.
ฮึบ เอาขึ้นไปดิ
We're in a hurry, so usually I'd say don't monkey around, but in this case...
รู้ เควิน รู้อุปาก เควินอุปาก ลง เอา โอเค เหมือนเจ็ตเลยเราบินไป ไป ไม่เอาแม่งแล้ว แม่งเอ้ยแต่พยายามอีกรอบก็ไม่เสียหายเนาะ ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่
We're in a hurry, so usually I'd say don't monkey around, but in this case...
เชี่ยนี่ก็พูดจังเลยไอ้วิน ความพยายามของเราได้ผลครับ เฮ้ยโอ้โหดีไง ลงมาเจอของพอดีดีอะที่เอามา เก็บตาช่างประปาได้เรียบร้อย เหมือนเก็บเป็นแค่ achievement เฉยๆไม่ได้เก็บเป็นเพราะอะไรอะไรมากมาย ไปซ้ายหรือขวาดิ โอเค ทางเดียว ไม่มีทางอื่น เผา เผา อ้าว เผาเพื่ออะไรอ๋อนี่ไงเผาเพื่ออันนี้ ตาช่างประปาสีแดง ได้ใช้แน่นอนนี่ไงว่าแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำ อ่ะ
Looks like you're in the
ไอ้นี่ก็ไม่อยากจะอะไรเยอะแยะต่อยแม่งมือเปล่าแล้วโว้ เฮ้ยลบไม่ทัน อ่ะ เจอลอยเป็นไง วับ ระเบิดไปซะพวกมึงอ่ะ มาจากไหนวะเนี่ย โอ้เฉียละ โว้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  เจอใหญ่ เอางี้นะเอากระสุนเลเซอร์ไปก่อน เอาเลเซอร์ไปก่อน ยิงนะยิงยิงดักใช่ไหมเอาไปก่อน ได้ท่าหิมะกะซอ คือล่างไม่ได้คือล่าง เจ็ตเลแม่งได้ partition มาจากซูเปอร์แมนหรอวะ ยิงลำแสงสีเขียวออกจากตาได้เหมือนกันแต่นี่ออกจากหางได้นะ โอ้ย จืด จืด สักครู่สักครู่สักครู่ ปิ้ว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 เจ้า แวะหน่อยแวะอีกหน่อย แวะอีกหน่อย เจอเฮ้ย อ้าวหมด เย็ดเค หมาสองตัว ไม่ใช่ปัญหา กดท่านี้ก็ตาย ได้เหมือนกันแหละ เอาร้องเป็นหมาเลย ไม่กับหมานี่หว่า ไอ้ อะไรจะหมดแล้ว โอ้ยน็อตจะหลุดแล้วโอ้ย ลบ เตะหน้าโอ้ย
Large and in charge.
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยมึงช่วยอยู่ตีก่อนได้ไหม ทุบแม่งเลยเกะกะ โอ้ย จับเหวี่ยงแม่งเลยแล้วกัน ได้อีกท่าหนึ่งละ ผมบอกแล้ว ภาคนี้มันได้ท่าไว ก็ดีจะฟาร์มง่ายดีเล่นง่ายๆ
Time for a little monkey business.
ฮึบ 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 อ่า พื้นล่าง ไงต่ออ๋อกูรู้แล้วไงต่อ เจอ ทุบอีกที เอา ไปใกล้ไปใกล้เอาไม่โดน ทุบแม่งอีกทีไม่ตายอีกโอ้ย ทุบแม่ง มาดิ เวียงไปไกลป๊บหลบวู้ฮู้ ยุย ไว้ ปะยารู้ มานี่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 นี่ไม่ เออดิ่งดิ่ง คือล่าง เล่นให้มันสะใจแค่นั้นแหละอีมากาซอ ไงอะ ไปไงอะ โอ้ย
I'll just monkey around for a while. Gee, <laughs> thanks.
I mean that you have moves that will let you move through tighter spaces than your alien forms can.
ไปไงฮะ
Think about it.
เอเลี่ยนตัวไหนที่มันทะลุไปได้เหรอ ลองคิดดูด้วย หรือว่าสมอนไฟเยอร์ โอ้ย หรือว่า ชิวมากาตอโอเคไม่ใช่ มิชิวเหรอ มิชิวทะลุไปได้เหรอ โอ้ย ไม่น่าใช่นะเกวน อ้า
Come into my parlor.
อ้า เกวน ตัวอะไรทะลุไปได้วะ อะ อะ เกวนไปไม่ได้ อะ ใช้ทำไมเอเลี่ยนในเมื่อเราก็กิ้งผ่านไปได้ เออ อะ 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 อะ
I'll just monkey around for a while.
บางทีก็ต้องใช้เอเลี่ยนกันบ้างนะ
Ben, I'm reading an underground stream directly below us.
มันมีอะไรบางอย่างอยู่ ใต้ดิน
If you can get the lid off of that cistern.
ต้องใช้ตัวอะไรใหญ่ๆเปิด อย่างคิมังกาซอ อ้าวตัวอะไร อย่า เปิดเรียบร้อย แล้วก็แปลงร่างเป็นเจ็ตเลว่ายน้ำลงไปเลย เจ็ตเลมีความสามารถพิเศษนะครับว่ายน้ำได้เผื่อใครไม่รู้ ความสามารถพิเศษแม่งบินได้ว่ายน้ำได้ปล่อยเลเซอร์ในน้ำได้ด้วยเอ้ยปล่อยเลเซอร์ได้ด้วย แม่งก็ความสามารถเยอะเกินเจ็ตเล ไข่พวกซีโนไซนี่วะ เจอซีโนใต้น้ำ ล่วง
Sorry to cause such a flap.
เออ ไอ้อยู่เฉยดิ เออ อุ๊ยอะไรวะเนี่ย ล้อแม็กเหรอ แวะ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 นิดหน่อย เออ มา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 โว้ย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 
Can't catch me!
เออมามามา เออ ล่วง ไอ้พวกนี้มันก็วางไข่ใต้น้ำได้เหมือนกันนะ
Ben,
อย่าเบน
don't panic,
อย่าตกใจนะโอ้โหข้างหน้ามี
but there's a waterfall, and you're about to go over it.
โอเคไม่ตกใจ
Oh, great. Thanks for the timely warning, cousin.
เกือบแล้วเกวน แม่มีบอกเลยนะไม่ต้องตกใจ ไอ้ช่างปลาตาช่างปลามีอีกนั่นโอ เคบิ๊กชี
You're in a tough situation. Maybe you should just chill out.
รู้เควินรู้ เฮ้ยขึ้น เออ อะไรวะนะ แล้วใครเขาเล่นหินวะนะ อุ้ยเชี่ย โว้ยโว้ยโว้ย
You know, the bigger you are, the harder you fall.
โอ้ยรู้ แล้ว
The less it hurts.
โว้ย เหมือนตรงนั้นจะไม่ใช่ทางไปตรงนี้ก็ไม่ใช่ทางไปเหมือนกัน เฮ้ยหลบ เฮ้ยหลบ โอเคเกวนผ่านมาแล้ว เหมือนว่าต้องใช้ได้ใช้นะ อ้าวเหลืออันเดียวชิบหายกู ช่างแม่งเออเก็บใจพวกนี้ก็ได้ โอ้ อะ โอ้โอ้โอ้ บางทีเยอะไปมันก็ไม่ดี เฮ้ยหลบ หลบ โอ้ย โอ้ อะไรที่มันมากไปก็ไม่ดีนะน้องรู้ไหม โอ้ย หลบ ปึ๊บ เออ เกกาโว้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ ล่วงไม่ล่วง ติเคร่ เออหัวโขกแม่งเลย โอ้ย ชัดเร็วชัดเร็วพลังชัดเร็วพลังชัดเร็วเออ ตบ มาดีดิมาดีดิเวียง โชคตะแลม ได้แล้วอีกท่าหนึ่ง โอเค เออโอเค คืนล่างก่อน เดี๋ยวต้องใช้ตัว ที่มัน คล่องแคล่วกว่านี้ในการขึ้น เฮ้ยเจอจรวด อะไรสักอย่าง โอ้โห เดี๋ยวมือปืนเหรอ อุ๊ย เออ ทุบ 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 วิ่งชนแม่งเลย วิ่งชนแม่งเลย อย่าเกะกะ อย่าเกะกะ อย่า วิ่งชนจนพลังหมด ว้าว เย้ย ต่อยกับหมา
There's fire.
โอ้ย พอดีพี่ไม่เป็นไรตัวพี่ก็เป็นไฟเนาะ เจนี่ไปก็ทนไฟเหมือนกันด้วยว่าลืม ต่อยโอ้ย มา โอเค จะเล่จะเร็วเร็วไปก็เจอพวกแม่งอีก ยิง ปืด ยิง
I only have eyes for you.
ปืด ยิง ปืด ยิง ปืด ยิง ปืดอะ ยิง ปืด จี ยิง ปืด เดี๋ยว ยิง ปืด โอเคโอสามเหลี่ยม แล้วอย่าหมดแล้วหมดแล้ว โอเคภาคครบแล้วยังไม่ทันถึงด่านสุดท้ายเลย แต่ถ้าเป็นภาคตอนเด็กนี่
Go big or go home.
ถ้าเป็นภาคตอนเด็กนี่แป๊บเดียวว่า ถึงด่านสุดท้ายแล้ว แต่ยังไม่ทัน เล่นอันนี้เลยในท่าครบนะ วิ่งชน โบลิ่ง <laughs> พี่ต่อยหนักแต่พี่ต่อยช้าน้องรู้จักว่าคำนี้ โบลิ่ง ยิงจังเลยนะมึงเนี่ย โอ้โห เตะแม่งเลยเตะแม่งเลยเตะแม่งเลย คายมนุษย์ที่อยู่ในนั้นออกมา เรียบร้อยไม่ต้องคายแล้วตายไปซะมึงอะ วิ่งไป ถึงยังอุ้ยเชี่ยหมา
I'll make short work of you guys.
อย่า บอลลิง บอลลิง อ้าว มานี่ดิมานี่ดิหมุนโยน อ้าวตายเลยเหรอ มานี่เลยมานี่เลยหมุนโยน ปึ๊บโดดหลบตูม ตบ ปลิง ต่อยแม่ง เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยังไม่หมดโอ้ย จับหมาโยนแม่งเลย โอ้ย เจย หลบได้ ปึ๊บหลบ ตกปัญหาแล้วมึงอ่ะ ป่าไฟ ไอ้นี่ไปเกี่ยว เอาไอ้นี่ก่อนตกปัญหาเอา เจ็ดเค
Do your worst.
มานี่มานี่มานี่นี่นี่ อ้าวแม่งก็ตายเพราะไฟได้เหมือนกันนี่วะ
Ben,
เบน
we're almost at the weather array.
วิวสวยไหมตรง นั้นอ่ะ
Are you getting close?
<coughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่
I'm not too far away,
เอาฉันก็ไม่รู้ กัน
but I think I might be able to disable the array from here.
ฉันก็ ไม่รู้นะแต่ฉันว่า วิวมันสวยดีนะ แล้วก็น่าดูยังไง
I found the hybrid command ship,
ฉันคิดว่าไฮบริดมัน น่าจะอยู่ในนั้น
and it looks like it's the focal point of the circuit patterns.
คอยสั่งการ พวกนี้อยู่
Maybe if I can somehow get the ship to take off, it'll break the circuit and shut the whole thing down.
ฉันคิด ว่าบางอย่าง กำลังจะ พุ่งออกไปและไอ้บางอย่างนั้นมันเหมือน ที่ผู้หญิงชอบใช้ในลูก
You're planning to take on an entire hybrid command ship alone?
ตูด ฉันว่าไฮบริดก็อยู่ในนั้นเคน
I'm gonna try. You and Kevin keep going.
ฉันไม่ค่อยแน่ใจ แต่เควินคงจะอยู่
If this doesn't work, we'll still have to shut down that array.
ข้างในแล้ว ใช่ไหม เดี๋ยวจะเราไปจัดการในระบบให้มันปิด